สวัสดีครับ วันนี้เจเจพากินพาเที่ยวพามาเที่ยวที่ถ้ำนาคานะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นไปครับ นี่นะครับ มากับแม่ครับ คนรู้ใจหรือแฟนนะครับ กับพี่สาว มันจะมีจุดที่ไกด์นะครับ คือตรงนี้นะครับ จุดไกด์ แล้วเราก็กำลังจะขึ้นนะครับ ไป นี่นะครับ ทีมงานครับ นี่นะครับ ไกด์ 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 อันนี้คือไกด์ครับ <laughs> นี่ครับ แม่พี่สาว อันนี้ก็คือจุดชำระเงินก่อนขึ้นนะครับ จุดบริการ ตรงนั้นก็คือจุดไอ้ไกด์นะครับ
ไกด์
ไกด์หั่นนะ เอาอีสานเฮานี่แหละ
ไกด์ ไกด์ ไกด์
เพราะว่าช่องผมก็เว้าอีสานเยอะ อันนี้คือทางขึ้นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเจเจพากินพาเที่ยวด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปเรื่อยๆครับ อันนี้คือทางขึ้น เดี๋ยวไกด์เพิ่นจะพาขึ้นไปครับ ลืมเอาไม้มานะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นสั้นๆแน่ นี่ครับ อันนี้คือพายกระเป๋าครับ นี่ ไป
ก็บ่ได้ย่างลำบากเท่าไหร่หรอก
นี่ แม่ก็ขึ้นไปนำครับ พี่สาว นี่แฟนครับ ฮะ ไปเลยครับ อันนี้ครั้งแรกครับ ทดลองมันก่อน เพื่อได้ไปขึ้นภูกระดึง นี่นะครับ ทางขึ้นครับพี่น้อง
ขึ้น 3 ลง 3 เลย ไปกลับ
3 ชั่วโมงบ่ครับ ขึ้นไป 3 ชั่วโมง ลง 3 ชั่วโมงบ่ครับ แม่นบ่ เพิ่นว่า
3 ลง
3 โลบ่ โอ้ ขึ้นไป 3 โล ลง 3 โลครับ ตรงนี้ก็จุดเริ่มต้น นี่ครับ บริเวณทางขึ้นครับพี่น้อง มันก็กว้าง มีที่พัก นี่ครับ เป็นอุทยานเนาะ มีทางขึ้น แต่ทางนี้ห้ามผ่านมานะครับ ห้ามผ่านมาเลย เส้นทางศึกษาธรรมชาติถ้ำนาคา
เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไร้สาย กรุณารอสักครู่
ตอนนี้คือก่อนจะขึ้นนะครับ บอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ พี่น้อง ไปครับพี่น้อง กำลังขึ้นแล้วครับ ไหว้ปู่เสร็จแล้ว มุ่งหน้าขึ้นไปข้างบนต่อ นี่ครับ ก็มีบันไดขึ้น นี่ครับ เริ่มแล้วครับ อ๋อ ส่วนมากบันไดจะมี 80 ถึง 90% ครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นบันไดขึ้นหลายแล้วครับ นี่ครับ ไกด์นำทางครับ
มีไหม มันมีไม้ให้เชือกจับ
ผู้สูงอายุก็มาได้เลยครับ มีเสือกมีไม้ นี่ครับ ไปไปมาๆ แม่เป็นไกด์เอง
ส่วนมากแล้วผู้เฒ่าบ้านเฮานี่กินได้กับทุกคนแบบนี้ เพราะว่าเพิ่นแข็งแรงกว่าผู้เฒ่าอยู่ในเมืองนี่นะ
มาแนะนำใส่รองเท้าผ้าใบมานะครับ หรือมีรองเท้าเซาครับ นี่ทางขึ้น มันจะมีเสือกให้จับอยู่ตลอดนะครับ ตรงนี้จะเป็นอุโมงค์เก่าครับ
เออ อันนี้เป็นเตา
เป็นเตา
อันนั้น
เป็นจังซั่นมาแต่ไหนบ่
แม่ แม่เป็นซั่นแหละ
อุโมงค์เต่า
ที่นี่มันจะเป็นรูปเหมือนคล้ายกับถ้ำนาคาได้ไหมเด้อ ถึงแอว ระยะทางผมบอกหนูคือประมาณไปกลับ 6 กิโล
ไปกลับ 6 กิโล ระยะทางไปกลับ 6 กิโล
ขึ้นไปจุดเริ่มต้นตรงนั้น
นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับ จุด A
ไป 1,200
นี่ 1,200 กิโล 1,200 หรือ 1,200 เมตร เท่ากับ 1 กิโลกับอีก 200 เมตร นี่ครับ กำลังจะขึ้นไปถ้ำนาคาครับ นี่ครับ บรรยากาศ สวยงามมากครับ นี่ครับทางขึ้นมา โอเค ขึ้นไปข้างบนเลยครับ อึ๊บ ย่า มา
ไม่ใช่ ไม่งั้นต้องมัดไว้ตรงหลังกระเป๋ามานี่เลย
แม่กับพี่สาวขึ้นไปข้างเทิงแล้วครับ บันไดเยอะ มา นะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับ ไป นี่ทางชันครับพี่น้อง อันนี้จุดที่ 2 ครับพี่น้อง พักผ่อน ขอบคุณครับ ทางยังอีกยาวไกล นะครับ ชันนะครับ นี่ครับ บันไดจุดที่ 2 นะครับ กำลังจะขึ้นไป พากันพัดแล้วครับนี่ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปจุดที่ 3 กัน เดี๋ยวไปถ้ำนาคากันเลย ไปเลยครับ
ซึมซับเข้าอีกของเขาจริง
ไกด์บริการดีครับพี่น้อง
ทุกคนเขามีหมดนะครับ ทุกคนเนี่ยไกด์ที่เนี่ย
ครับ
เขาดูแลนักท่องเที่ยวหมดแล้วครับนี่
ยี่ห้อ
เมื่อยไหมครับ เมื่อยขาไหม
นี่ครับ ไกด์เพิ่นบริการดีมากครับ ทุกคนเลย
เกียร์บ่ สู้ๆ แม่จ๋า
ครับ ตอนนี้มาถึงชั้น C ครับ ขึ้นไป D D แล้วก็ E นะครับคุณ อีกยาวไกลครับพี่น้อง ไปกันต่อเลยครับ
ห้ามเหลียวหลัง จะเดินขึ้นต่อไปไม่ได้ นี่ก็เริ่มขาสั่นแล้วเนี่ย
ขึ้นมากับพักนะครับ
บางคนนักท่องเที่ยวบอกว่า ตอนขึ้นมันจะไม่หนักเท่ากับขาลงนี่
เห็นไหมครับ
ขาลงมันจะปวดขาแล้วก็ปวดเข่า
เดี๋ยวเบิ่งข้างล่าง
หลังนี่
ตอนนี้มาถึงชั้น D แล้วครับ ต่อไปก็ E
มาดูเรื่องมาสิเดี๋ยวเดินเข้าเลย
โอ้
จะได้
นี่ครับ
เอาเนี่ย หลังมือมา
ชันครับ
ยังว่าคันมาปีนสูงอะ
อันนี้ดี
ย่านอย่างเดียว ย่านแต่ความสูงนี่แหละ
แม่ดูดไป ดูดเลยแม่ดูดเลย ดี ไอตัวเนี้ย น้ำหวานอย่างนี้ดี
ยังว่าย่านความสูงอะ ย่านความสูงแล้วหูอื้อแล้วก็
บ้านหลาย เลี้ยงหมาหลาย
นี่แสนฮู้ครับ ฮู้จักอ้อนเกี่ยวกับนักเที่ยวผมได้นี่
คืออยู่บ้าน
น่ะ ขออยากขอกิน
ดูงาน
แล้วที่นี่ไอ้สามช่วงนะ
เราก็จะเจอบันไดชุดที่สอง
ชุดที่สอง ชุดที่สาม พุ่นแล้วเขาสิเบิด
พากบ่ได้แล้วครับ เมื่อย
แล้วก็จะไปเจอ
นี่ E แล้วครับ โอ้ มีหมาขึ้นมาข้างบนสองตัวแล้วนะครับ นี่ครับ น้องหมานะครับ ตอนนี้อยู่ชั้น E นะครับ บรรยากาศครับพี่น้อง นะครับ เริ่มเห็นข้างล่างแล้วครับ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆ นะครับ บางทีผมก็เมื่อยครับ ฝากไว้เลยนะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้เจเจพากินพาเที่ยวด้วยนะครับ ตอนนี้ทางก็เริ่มดีแน่นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปถ้ำนาคาหรือถ้ำปู่นะครับ แต่ก่อนเพิ่นก็ใส่เชือกนะครับ แล้วเพิ่นก็เฮ็ดเป็นเหล็กมา ย่างขึ้นง่ายกว่าเก่าครับ แนะนำนะครับ ให้ใส่รองเท้าผ้าใบมาครับ คันบ่มีเพิ่นมีให้เช่าครับ บรรยากาศ นี่ครับ รอบข้างก็มีกอไผ่หน่อยนะครับ ตอนนี้ทางเดิน เดินได้ปกติ โอเคครับ เดี๋ยวไปถึงจุดที่ไหนมันสวยหรือจั่งใดยมถ่ายให้เบิ่งครับ ยมขอเดินกันครับ
เข้าไปได้ครับ เรื่องห้องน้ำนั่นแหละ เข้าไปเลย
ถึงห้องน้ำแล้ว
อันนี้คือจุดที่สองนะครับ บันได ระวังลื่นนะครับพี่น้อง ไปแล้วครับ พู้นแม่ แม่ขึ้นไปเทิงนะครับ พู้นนะ นำหน้าใกล้ไปแล้วครับ โอเค มา เราเดินหน้าต่อ นี่ครับพี่น้อง ตรงนี้ชันมากครับ
เอาเชือกมัดเอวบ่
สวยงามมาก
เอาทื่อๆ เนี่ยสิ
เนี่ย มายืนตรงมุมบีมแล้วก็ถ่ายตรงนั้นอ่ะ สวยมากเลย
นี่ครับ
สวย สวย
จ้ะ
ทานมันบ่ เที่ยวมากเลยนั่น
นั่น
พวกเจ้าเห็นเนี่ยเขาจะเอา
อันนี้เพิ่นก็แบกแนวเชื่อมขึ้นมามันบ่เนี่ย
อันนี้ทางลงครับ อันนี้ห้ามลง อันนี้ก็ทางขึ้นครับพี่น้อง
ที่ไปเจอกัน
สั้น
ที่เป็นต้นขวดหนึ่งที่เจอเขาที่สุกูลนั่นแหละ
อีกไกลเติบ
บ้านเจ้าเคยได้กินอยู่บ่ผลไม้ป่า
ตอนนี้เราจะมาถึงหัวนาคาแล้วนะครับ หัวที่หนึ่ง ขั้นบันไดขั้นสุดท้ายนะครับ ถึงจุด K นะครับ จุด J เมื่อกี้นี่ไม่ได้ถ่ายครับ นี่ครับ
ทางเก่าตัวแม่เนี่ย นี่แหละทางเก่าขึ้นแบบ
หัวนาคาอีก 700 เมตร
ชัยมงคล
ถ้ำหลวงปู่ 600 เมตรครับ
บันไดมันอยู่หน้าผาเราตัด
นี่ครับ โอ้ อีกยาวไกลครับ มา เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใหม่อีกครับ นี่ครับ วิวขึ้นมาสูง สูงแล้วครับ
แล้วไปใกล้ได้ ไปใกล้ฟังหลาย
น้ำมันก็พอดีลือออกละน้ำมันไม่ค่อยมีน้ำข้างบน
นี่ครับ ขึ้นมา ขึ้นมาข้างบนนะครับ โอ้ ตัวนี้สั้นมากครับ พี่น้องนะ โอ้ย ขึ้นมาแล้วอันตราย ระวังอันตราย นี่พี่สาว นี่ครับ บรรยากาศ หุ่นนก เอ้า ก็ไปเห็นนกล่ะ ครับ อันนี้เมืองนะครับ โอ้ สวยงามมาก คือจุดชมวิวนะครับ อันนี้ก็จุดชมวิวครับพี่น้อง แต่ว่าห้ามออกเลยครับ อันตราย นะครับ อันนั้นคือวัดกับที่หม่องเขาจอดรถนะครับ ทางใต้ทางขึ้นนะครับ ตรงนี้
ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ เจเจพากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้พามาเที่ยวถ้ำนาคาค่ะ
เพิ่นกำลังขึ้นมาครับพี่น้อง โอเคครับ เฮาขึ้นไปต่อครับ นี่ครับ จะถึงแล้วนะครับ โอ้ นี่ดู อันนี้ก็คือห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำให้ด้วยครับ บรรยากาศดีมาก ห้ามทิ้งขยะนะครับ ขอความร่วมมือด้วย ไปต่อครับ ใกล้ถึงแล้วครับ อีกจักหน่อย จะเป็นสั้นๆ นี่แหละครับ ข้างบน โอ้โห อันนี้ก็จุดชมวิวครับ นี่นะครับ ห้ามพิงนะครับ นี่ สวยงามมากครับพี่น้อง คน ตัวนี้ก็มันขึ้นมา ตัวนี้ก็หม่องนั่งชมวิวครับ คนครับ อันนี้คือขึ้นมาข้างเทิงนะครับ แต่มันจะมีควันแน่ มันเนาะ ไฟไหม้ครับ ไป เข้าไปข้างหน้าต่อ นี่ครับ ชมบรรยากาศทางเทิงครับ ถึงชั้น L แล้ว มีที่พัก นั่งพักนะครับ สวยงามมากคุณนะพี่น้อง
นั่งที่ก็ได้แม่นี่นั่งแบบเรียบนั่งสบายเลย
นี่ครับ ถึง L ห้ามให้อาหารสัตว์ นี่แม่นั่งกินข้าวแล้วครับ ถึงแล้วใช่ไหมครับนี่
ถึงแล้ว เขาน้ำปู
ต้องไปสี่สิบ
แล้วเจ๊เขาผ่านมาแล้วเนี่ย
นี่ แมงถึงก็มีครับ
วิดีโอได้เด้อ
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้กำลัง
เป็นทางลง
ลงไปไอ้ถ้ำ
แต่ว่าเรามีกฎระเบียบนะครับ
เศียรปู่บ่ครับ
ลงไปชมถ้ำนาคาเรามีกฎระเบียบหลักๆของเรา เราห้ามสัมผัสก้อนหิน ห้ามจับห้ามบาย
แล้วกรณีหน้ามืดไปถืกดิ
แม่นครับ ได้ครับ อันนั้นคือเป็นอุบัติเหตุ
โอเคค่ะ
เราจะปล่อยให้เราแบบ
ถาม
ลงไปข้างใต้นี่คือห้ามจับห้ามบายนะครับ
บ่จับบ่บายบ่ได้
แต่คันเฮาเซถืกนี่บ่เป็นหยังนะครับ
โอเคค่ะ
มาแม่มา มันจะลื่นนะแม่มา
ลงไปเล่นมาครับ
บอกเขาขึ้นถ้ำแล้วแม่ เขาพักเขาหยังแล้วเขาก็กินข้าวกินน้ำเขาไปย่างตองกิน
บักเขาทำ
โอ้ ลงมาข้างใต้เย็นมากเลยครับ
ข้างล่างเย็นนะครับ ข้างล่าง อัดได้ครับ อัด เอาเก็บภาพที่ระลึกนะครับ อัดได้วิดีโอ อัดไปเลย แต่อยากอัด แต่อยากถ่ายตรงไหนจะถ่าย
แม่จ๋า ตรงนี้
ไปทางไหนครับนี่
มันสั้นจักหน่อย
ทางนี้ไป
ไปไม่ได้นะครับ ลองถ่ายรูปนะครับ ถ้าใครอยากถ่าย
อ๋อ
เอากล้องมาถ่ายรูป
โอ้ย มันระวัง มันเห็นบ่
ย่างลงก่อนระวังนะครับ
ตรงนี้เพื่อนไม่ให้สัมผัสแล้วนะแม่นะ ต้องระวังตรงนี้มันเลื่อน
อ๋อ นี่ครับ โอ้ เย็นมากเลยครับ
แม่อยากลงมา
โอ้
เพราะว่ามันมีใช่ครับ ใบตองหูนี่เนาะ มื่นตัวครับ อันนี้จะเป็นลำตัวนะครับเด้อ
อันนี้คือลำตัวของปู่นะครับ
มา มาโลด
นี่
พ่อครับ มาจากแม่ก็บ่ได้ แม่สิมือสิหยังแม่ก็ได้อยู่ บางอย่างว่าเขาบ่ได้ห้ามหรอก
เพิ่นบ่ได้ให้จับได้ครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้คือลำตัวของปู่เนาะ พุ่นนะ ขึ้น
จุดตรงนี้จะเป็นจุดไฮไลท์อีกทีนะครับเด้อ ผู้ใดให้ผมถ่ายรูปที่ระลึก เดี๋ยวผมถ่ายรูปเก็บภาพเอาให้นะ มาครับ เอากล้องมา
ก็อยากได้อยู่เด้
มาครับ เอากล้องมา เดี๋ยวผมถ่ายรูป ตรงนี้เย็นนะแม่ บ่ฮ้อน
เนี่ย คิดว่าตรงนี้นะ
นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวมาครับ มาทุกคนมาเลย
มาครับ อันนี้เศียรที่สี่นะครับ
นั่งนี่ถนัดยืน ยืน ตามสบายนะ ทุกคนนะ ตามสบายเลย เดี๋ยวผมจะพาสวดขอพรนะเพิ่น ทุกคนมาตามสบาย พญานาคนะครับ
ครับ เศียรที่สี่ครับ
ของปู่ลือนี่ส่วนมากมัน ท่านจะเป็นเศียรที่ว่าโดนสาปเป็นนาคแล้วเขาก็ตัด เนี่ยครับ ไปทั้งทีตัดแล้วก็โยนนี่สินะ แต่ว่าจิตท่านจริงๆ น่ะ ท่านจะอยู่ที่
นี่ครับ กำลังไปมุ่งหน้าไปเปิดทรัพย์ครับ บรรยากาศนะครับ ตรงจุดนั้นนะครับ ทางลง ทำไปเบิ้งน้ำตัวของ ปูนะครับ ทางนี้ก็เป็นเซียนเพิ่นครับ บรรยากาศดีนะครับ ไป เดี๋ยวผมพาไปต่อ จะ 10 วิ 20 วิ บางอันก็เป็นนาทีนะครับ แม่มาครับ นี่นะครับ จุดชมวิวนะครับ นี่ โอ้โห สวยงามมากครับ อ่ะ เจดีย์อยู่นั่นครับ
ได้แต่เจ้าสิไปเบิ่งได้บ่ซั่นล่ะ
ก็นั่นล่ะ อุ้ยตอนนี้ก็ให้ได้ซานค่ะ ถ่ายรูปให้แน่
เดินไปได้แล้วที่ถ่ายวิดีโอ
พอแล้ว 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 โอเค เข้ามา
มารวมกลุ่มให้พี่เพิ่นถ่ายให้แล้วก็ค่อยถ่ายทีละคน
นะครับ
ถ่ายทีละคนนะถ่ายเป็นกลุ่ม
โอ้ บรรยากาศสวยมาก
เขาอีกลูกใช่ไหม
เขาลูกเดียวกันนะครับ แต่ว่ามันขามมันนี่คือ
อ๋อ
น้ำเต็มอยู่บ่
บ่ครับบ่เต็มเลย แล้วก็มีห้วยมีอะไรอยู่เนี่ยเป็นร่องน้ำเป็นอะไรอยู่เลยแต่ว่ามันบ่ได้เต็มที่หรอก น้ำเต็มนี่เนี่ยข้างล่างไม่มีที่อยู่หรอก รวมเบิดเบิดทะเลเลยแหละ
สวยงามมากครับพี่น้อง ผมจะเก็บไปแต่ละช็อตแต่ละช็อตนะครับ โอ้ย นี่ เย็นมาก
โอ้ยที่นี่ก็มันเป็นใบไม้เลย ตรงข้างล่างมันเป็นลูก
โอ้ หินสวยงามมาก ไปเราหุ่นงาม จะพาไปครับ ตอนนี้กำลังลงไปครับ นี่ช็อตเหี้ย ครับ ลงมาทางเทิงนะครับ ทางลง มันมาเดินลูกเสือเลย แม่น นี่ครับ ตอนนี้เรากำลังมาเปิดซับนะครับ โอ้ แม่เดินไป สงสัยเริ่มปวดขาแล้ว แม่เริ่มปวดขาแล้วมั้ง <laughs> อ้อ
เพิ่นขึ้นทางนั้นเลยครับ ไปแม่ครับ ไปถ่ายรูปก่อนก็ได้ไป ไปถ่ายเหนียวขึ้นพุ่น
แม่ได้ฟังบ่ล่ะเมื่อกี้
ตอนนี้เรากำลังกลับนะครับ ป่าบรรยากาศดีมากนะครับ ทางมา บรรยากาศดีครับ ตอนนี้มากอะ ไป มีหม่องเย็นหม่องฮ้อน นี่ครับทางลง
เออ ไปซื้อคู่ใหม่
ทางลงครับ
เนี่ย เราจะวัดหัวเข่าอยู่จุดแรกเด้อบันไดเนี่ย
จะได้ถอยหลัง
ไปเรื่อยๆ วัดเบิ่งว่าจะโอไม่โอ
อ๋อ นี่คือทางเก่าแม่นบ่ครับนี่
ข้างหลังลง เอาข้างลง
บ่แม่นเด้ ทางนี้บ่ได้ขึ้นมาเด้นี่
บ่ อันนี้คือทางเก่าตะกี้แม่นบ่
ลงไปที่เฮาขึ้นนี่ละ
อ่ะ ตอนนี้คือ วัดเบิ่งว่าหัวเข่าครับ ไผดีบ่ดีครับ บรรยากาศ ไป เดี๋ยวผมลงไปก่อนครับพี่น้อง ทางลงครับ
อันเออ จับอันนี้บ่ฮ้อนเป็นจับเล่าได้แท้
แม่น อันตรงนั้นบ่ อันครับ ทางลงนะครับ โอ้ เย็นดี